มาที่เรื่องของดิฉันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเรา เราจะจัดบ้านยังไงนะคะ
ครับ
ให้บ้านของเราเนี่ยเพิ่มพลังบวกเพื่อความมั่งคั่งของชีวิต ไปติดตามกันในช่วงของเรื่องบ้านน่าอยู่กับอาจารย์คฑาค่ะ
อืม
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ เพิ่มพลังบวกด้วยธาตุน้ำทำให้ความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้าบ้านได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปสอบถามผู้รู้กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คฑา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับธาตุน้ำเนี่ยมีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยนะครับ พอมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็แน่นอนก็แปลว่ามีการเงินที่ดีถึงจะอุดมสมบูรณ์ได้ธาตุน้ำเนี่ยเราต้องรู้ก่อน ทิศที่เป็นทิศของเขาเองเลยก็คือทิศเหนือเป็นทิศธาตุน้ำ
ค่ะ
ทิศที่ส่งเสริมกันระหว่างธาตุน้ำก็คือธาตุทองกับธาตุไม้ นั่นก็คือทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือนี่เป็นทิศธาตุทอง ส่วนทิศตะวันออกนี่เป็นทิศธาตุไม้ น้ำกำเนิดไม้ ทองกำเนิดน้ำ และก็ตัวของน้ำเอง เพราะฉะนั้น4ทิศนี้คือตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศเหนือและทิศตะวันออก เราสามารถที่จะจัดวาง จะเป็นบ่อน้ำ จะเป็นน้ำตก จะเป็นน้ำพุ แล้วแต่สุดแท้แต่ที่จะเรียก สามารถที่จะจัดวางได้
แล้วควรที่จะจัดวางไว้ในทิศไหนคะ
ทั้ง4ทิศนี้ ทิศมี8ทิศ
ค่ะ
นะฮะ ทิศใต้เป็นทิศธาตุไฟ
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงในการจัดวางน้ำเยอะๆไว้ทางทิศใต้ ถ้าจะมีน้ำทางทิศใต้ก็ควรที่จะต้องเสริมพลังด้วยไฟ สำหรับตัวบ้านพักอาศัย น้ำที่ดีควรอยู่ทางซ้ายของบ้าน เพราะเป็นเรื่องของมังกรเขียวคือความเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นสระน้ำสระว่ายน้ำบ่อปลา รวมไปถึงจะเป็นน้ำตกน้ำพุอยู่ซ้ายมือของบ้านถือเป็นมังกรเขียวของบ้าน จะช่วยส่งพลังที่ดีให้กับบ้าน อันนี้คือแบบที่1ไม่ได้ดูทิศ ดูว่าอยู่ซ้ายมือของบ้านเมื่อหันหน้าออกนอกบ้าน แบบที่2ดูตามทิศ ดูตามทิศก็คือพยายามที่จะเป็นทิศที่เป็นทิศธาตุน้ำหรือทิศที่ส่งเสริมธาตุน้ำเอง
ค่ะ
นั่นก็คือทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตก แล้วก็ทิศตะวันออก
นอกจากบ่อน้ำแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นน้ำตกน้ำพุได้ด้วยไหมคะ
จะเป็นน้ำตกน้ำพุหรือว่าจะเป็นลำธารก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ความสำคัญ อยู่ที่ตรงนี้ต่างหาก
ตรงไหนคะ
ตรงน้ำต้องสะอาด 3 น้ำต้องไม่นิ่ง ต้องมีความเคลื่อนไหว น้ำต้องไม่ตาย 4 ถ้าจะเลี้ยงปลาหรือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในน้ำ สัตว์เลี้ยงนั้นต้องมีสุขภาพดี แล้วก็ต้องหมั่นคอยดูแล และต้องมีความสมดุล อย่างนี้เรียกทรัพย์ได้แน่นอน
คุณผู้ชมก็สามารถเสริมมงคลเสริมทรัพย์ภายในบ้านได้ด้วยน้ำตามที่อาจารย์แนะนำได้ง่ายๆนะคะ ส่วนเสาร์หน้าค่ะ เราจะมีเคล็ดลับเสริมมงคลอะไรมาฝากต้องติดตามกันสำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์คฑาค่ะ
สวัสดีครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เล็งเห็นถึงปัญหาและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด -19 ระลอกใหม่ผ่านโครงการธอส.รวมไทยสร้างชาติปี 2564 ประกอบด้วยมาตรการที่ 13 สำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติให้พักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือนและมาตรการที่ 14 สำหรับลูกหนี้ที่สถานะ NPL และลูกหนี้ NPL ที่อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ให้พักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือนพร้อมลดดอกเบี้ยลงเหลือ 3.9% ต่อปี โดยกำหนดการให้ความช่วยเหลือระยะแรกตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 กรกฎาคม รวมระยะเวลานาน 3 เดือน เปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน GHB All ระหว่างวันที่ 11-29 พฤษภาคม 2564 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center โทร 02 645 9000 หรือ www.ghbank.co.th และ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน